เวลาที่คนเรามีอะไรกันครั้งแรกมันเจ็บไหมจากน้องผู้หญิงค่ะคุณหมอ
เพียวคอลลาเจนไตรเปปไทด์ของ UTS คอลลาเจนจากเกล็ดปลาทะเลน้ำลึก ดูดซึมง่ายคืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวคุณ โปรโมชั่นพิเศษ 1 กระปุก 520 บาท ลดเหลือ 490 บาท พิเศษซื้อตอนนี้ 3 กล่อง ลดเหลือ 1,000 บาท สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร 0832993223 ID Line 0832993223
ก็เชื่อว่าไม่เจ็บนะคะ ถ้ามีเทคนิคดีๆ แล้วก็เรานะคะ
อา ค่ะ
ทั้งฝ่ายหญิงฝ่ายชายมีความรู้เรื่องเพศศึกษานะคะ แล้วก็มีการเตรียมพร้อมที่ดีนะคะ
ค่ะ
แต่ว่า เรื่องของเยื่อพรหมจรรย์ฉีกขาดเนี่ยนะคะ ก็แม้แต่ไม่เคยมีเพศสัมพันธ์นะคะ ก็อาจจะฉีกขาดไม่ 100% ถ้ามันยืดได้ดีนะคะ
อืม
ฉะนั้นก็สรุปว่าทั่วๆไปก็ไม่เจ็บนะคะ แต่ก็ต้องคุยกันนะคะ คุยกันสื่อสารกันนะคะ กลัวก็ต้องบอกนะคะค่ะ
อืมค่ะก็ลองดูนะคะครั้งแรกเนี่ยก็อย่างว่าแหละถ้ามันเกิดจากความรักหรือว่าความพร้อมแล้วก็ยังไงก็น่าจะราบรื่นนะคะ